จบคลิปนี้คุณจะได้เคล็ดลับในการเพิ่มพลังและความมั่นใจเวลาที่คุณตื่นเต้นค่ะ เคล็ดลับไง ต้องรับต้องรับ ถ้าให้จีน่าเปรียบเทียบเคล็ดลับการเพิ่มพลังและความมั่นใจ จีน่าอยากจะเปรียบเทียบกับการเลือกรองเท้าค่ะ การเลือกรองเท้าคืออะไร ไซส์ใครไซส์มันจ้า ลักษณะรูปเท้าแต่ละคนไม่เหมือนกัน อย่างของจีน่าเนี่ยเป็นคนที่แบบเท้ามีกระดูกเนอะ ถ้าไปใส่รองเท้าแข็งๆเนี่ยไม่รอดค่ะ สวยจริงแต่แบบโอ้โหเยิน โดนกัดเยินมาก แล้วก็ถ้าไม่ใช่ไซส์ตัวเองไปใส่ไซส์คนอื่นมันก็จะไม่สบายค่ะวิธีการเพิ่มพลังและความมั่นใจก็เหมือนกันนะคะ คือเวลาที่เราตื่นเต้น เออ พอตื่นเต้นเราจะนึกถึงเรื่องการขึ้นเวที จะเป็นเวทีจริงๆเลย หรือว่าจะเป็นเวทีออนไลน์ก็ได้นะ ก็จะมีความตื่นเต้นอยู่ดีอะ เวทีออนไลน์แบบนี้ค่ะ บางคนจะบอกว่าถ้าตื่นเต้นไปชวนคนคุยสิ เออ แล้วคุณก็จะแบบมีพลังมากขึ้น แต่สำหรับจีน่านะ ไปชวนคนคุยจีน่าไม่มีพลังอะ มันอาจจะให้ความคุ้นเคย แต่จีน่าจะรู้สึก จีน่าต้องการสมาธิอะส่วนตัวจีน่าก่อนขึ้นเวทีหรือจะตื่นเต้นเรื่องอะไรก็ตาม จะต้องไปอยู่ในที่เงียบๆค่ะ คือถ้ามีที่ให้ก็ดีไป ถ้าไม่มีจีน่าเข้าห้องน้ำเลย อยู่กับตัวเอง เงียบๆคนเดียว อยากอยู่เงียบๆคนเดียว เพื่อ คือมันเป็นส่วนตัวของจีน่า หรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานเก่าของจีน่า เคยเล่าไปให้ฟังแล้วหรือยังไม่แน่ใจนะคะ ก่อนเขาขึ้นเวทีถ้าเมื่อไหร่เขาตื่นเต้น เขาจะไปเปิดเสียงคลิปน้ำตกค่ะ แล้วก็พยายามมองอะไรที่แบบเขียวๆ มองภาพก็ได้ หรือว่ามองต้นไม้ก็ได้แบบเนี้ย มองวิวก็ได้ ที่มีสีเขียว แล้วเขาจะรู้สึกสงบร่มเย็น พร้อมที่จะขึ้นเวที จีน่าก็ไปลองมาเหมือนกันค่ะ การมองอะไรเขียวๆ เฮ้ย work กับจีน่าค่ะ แต่การฟังเสียงคลิปน้ำตก ปวดฉี่ค่ะ หรือว่าอยากให้เรากล้าแสดงออกมีพลังอย่างเงี้ย เขาก็ชอบให้เรา push up หรือว่าวิดพื้นค่ะ ถ้าวิดพื้น ทำเหมือนเป็นนักมวยอ่ะ เออ วอร์มเครื่องก่อน ฮุกฮุก โอ้โอ้โอ้ footwork สำหรับจีน่าเหรอคะ footwork ไม่ค่อย work กับจีน่าค่ะ แต่วิดพื้น work กับจีน่า เออ จีน่าเคยลองละ เมื่อไหร่วันไหนจีน่าเหนื่อยๆ รู้สึก เออ แบบไม่ค่อยมีพลังเลย วิดพื้นสักสิบที ยี่สิบทีค่ะ โอ้โห เลือดมันแบบพลุ่งพล่าน แล้วก็รู้สึกว่า เออ มันเริ่มมาแล้ว พลังเริ่มมาแล้ว ก็จะ work กับจีน่าเหมือนกัน หรือบางคนก็จะบอกว่าให้คิดว่าสมมุติว่าไม่ใช่เป็น presentation นะ แต่ว่าจะไปสนทนากับใครบางคน จะทางออนไลน์ onsite ได้หมด แต่เป็นคนที่จีน่ารู้สึกกลัว ลองจินตนาการว่าเขากำลังแต่งตัวเป็นตลกตลกอยู่สิ เช่นเขาอาจจะดูเป็น baby มีแบบจุกนมกำลังอมจุกนมอยู่อะไรแบบเนี้ย อู้อู้น่ารักน่ารักจังเลย ความกลัวนั้นจะหายไป จีน่าลองมาแล้วค่ะ อืมๆ อุ๊ยท้องร้อง หิว กินยังไม่ได้กินข้าวเลยทำคลิปก่อน หรืออย่างเช่นอันนี้จีน่าก็เคยไปเข้าสัมมนาแล้วเขาบอกมาเป็น เอ็น แอล พี เหมือนกันนะคะ ก็คือให้จินตนาการเลยค่ะ ให้จินตนาการอยู่ สอง dimension สอง มิติด้วยกัน ก็คือมิติแรกจินตนาการว่าเห็นภาพตัวคุณเองในวันที่ขึ้นเวทีคุณใส่เสื้อผ้าอะไรแบบสมมุติวันนี้จีน่าจะใส่ชุดเนี้ยก็ให้เห็นภาพเป็นชุดนี้เลย แล้วเห็นตัวเองว่าเป็นมั่นใจมากเลย ฉะฉาน ยิ้มแย้มมีพลังมั่นใจนะให้เห็นมิตินั้น กับอีกมิติหนึ่งให้เห็นภาพผู้ฟังของคุณ ผู้ฟังทำหน้าแบบอู้ตอบสนองอย่างดี มีปรบมือ มียกมือ มียิ้มให้คุณสบตาให้คุณสนใจฟังคุณ จีน่าลองมาแล้วค่ะ อืมถ้าเป็นหลักสูตรของคุณเอมี่คาดี้ค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของภาษากาย บอกว่าก่อนขึ้นเวที ให้เราใช้ท่าพลัง ท่าเปิด อ่า แล้วคุณจะรู้สึกมีพลังมากขึ้น จีน่าลองมาแล้วค่ะ ติ๊งติ๊ง เทคนิคนี้ work กับจีน่า ก่อนขึ้นเวที แต่ไม่ได้ทำแบบว่า <laughs> ขึ้นเวทีไปแบบนี้นะ จีน่าก็จะไปเข้าห้องน้ำค่ะ แล้วก็ ท่าเปิดสักระยะหนึ่ง แล้วก็ขึ้นเวทีค่ะจากที่บอกไว้ตอนต้นคลิปนะคะว่าฟังคลิปนี้จบแล้วคุณจะได้เคล็ดลับในการชาร์จพลังและการสร้างความมั่นใจค่ะ สรุปแบบนี้เลยค่ะ เคล็ดลับในการสร้างความมั่นใจและการชาร์จพลังนั่นเหรอคะ ก็เปรียบเสมือนการเลือกรองเท้าไงคะ ไซส์ใคร ไซส์มัน รูปทรงใคร รูปทรงมัน เหมือนกันเลยค่ะ วิธีการเพิ่มความมั่นใจแล้วก็เรื่องการชาร์จพลังของแต่ละคน มีโอกาสที่จะแตกต่างกันค่ะ บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมวิธีนี้ฉันเกิดพลังฉันมั่นใจแต่มันดูแปลกประหลาดไปไหมคนจะมองว่าฉันไม่มีมารยาทหรือเปล่าคนจะมองว่าฉันแบบไม่เหมือนคนอื่นหรือเปล่าอยากให้กำลังใจและสนับสนุนเลยนะคะถ้านั่นเป็นวิธีที่ชาร์จพลังของคุณคุณมั่นใจขึ้นไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ให้กล้าทำเถอะค่ะเขาว่ากันว่าอันนั้นดีอันนี้ work อืมลองด้วยตัวเองค่ะแล้วคุณจะเจอว่าเคล็ดลับที่ช่วยทำให้คุณมีพลังและมีความมั่นใจแล้วเหมาะกับคุณมันคืออะไรเพราะถ้าเกิดว่าคุณฝืนไปมันก็คือคุณเสียพลังค่ะหวังว่าคุณจะค้นพบแล้วนะคะว่าเคล็ดลับในการเพิ่มพลังและเพิ่มความมั่นใจเคล็ดลับสุดท้ายก็คือคุณนั่นแหละที่ต้องเป็นคนค้นพบเคล็ดลับอันนั้นเองค่ะ